กฎหมายอียิปต์โบราณมีพื้นฐานมาจากหลักการของเทพี Ma'at ผู้เป็นตัวแทนของความจริง ความสมดุล ระเบียบ และความยุติธรรม โดยฟาโรห์ที่อยู่ในฐานะผู้ปกครองจะทำหน้าที่รักษาและดูแล โดยการออกข้อกฎหมายและนำมาบังคับใช้เพื่อให้แน่ใจว่าชาวเมืองจะอยู่ภายใต้กฎระเบียบนั้นๆ ซึ่งบางครั้งการออกกฎหมายให้สอดคล้องกับหลักการของเทพี Ma'at ก็นำมาซึ่งข้อเท็จจริงที่น่าแปลกใจบางประการ ตามที่ Abdulthaitube จะกล่าวถึงต่อจากนี้ครับ 1. ผู้ถูกกล่าวหาถือว่ามีความผิดจนกว่าจะพิสูจน์ได้ว่าบริสุทธิ์ หลักการของเทพี Ma'at ถือเป็นสิ่งสำคัญในการสร้างความสมดุลและความสงบเรียบร้อยในสังคม ดังนั้นผู้ที่ฝ่าฝืนจึงต้องถูกลงโทษอย่างรุนแรง และแม้กระบวนการยุติธรรมจะเปลี่ยนแปลงไปตลอดห้วงเวลาแห่งประวัติศาสตร์อันยาวนานของอียิปต์โบราณ แต่ว่าเทพี Ma'at และตำนานอื่นๆ ก็ยังคงเป็นศูนย์กลางของแนวคิดเรื่องความยุติธรรม หนึ่งในข้อกฎหมายที่อ้างอิงมาจากหลักการขององค์เทพีคือ บุคคลที่ถูกกล่าวหาว่ากระทำความผิด จะถือว่ามีความผิดจนกว่าจะพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตนเองได้ ซึ่งหนึ่งในปัจจัยสำคัญที่มีบทบาทอย่างมากในการตัดสินคดีความในศาลอียิปต์ก็คือพยาน โดยหากพยานให้การโกหกก็จะถือเป็นความผิดอย่างร้ายแรง สำหรับอารยธรรมกรีกโบราณตั้งแต่สมัยประชาธิปไตยแบบเอเธนส์มีการพิจารณาคดีโดยคณะลูกขุนมาตั้งแต่ราว 590 ปีก่อนคริสตกาล ส่วนระบบกฎหมายของอียิปต์โบราณมีรูปแบบการพิจารณาคดีที่ใกล้เคียงกันเรียกว่าเคนเบตที่มีสภาผู้อาวุโสทำหน้าที่ตัดสินคดีความต่างๆที่เกี่ยวข้องกับข้อเรียกร้องเล็กๆน้อยๆและข้อพิพาทในท้องถิ่น ส่วนคดีร้ายแรงที่เกี่ยวข้องกับข้อกล่าวหาที่เป็นอาชญากรรมเช่นการปล้นสุสานหรือการฆาตกรรมจะถูกส่งต่อไปยังศาลชั้นสูงที่มีอัครมหาเสนาบดีเป็นผู้ควบคุมดูแล 2. การแบ่งลำดับชั้นทางตุลาการ อียิปต์โบราณมีระบบศาลที่เป็นลำดับชั้น กล่าวคือหากเป็นประเด็นทางกฎหมายที่ไม่ร้ายแรงนัก จะได้รับการพิจารณาโดยเซรู ซึ่งสภาผู้อาวุโสจะทำหน้าที่เป็นผู้พิพากษาในพื้นที่ชนบท ส่วนสภาผู้อาวุโสเคนเบตจะทำหน้าที่พิจารณาคดีในระดับภูมิภาคและระดับชาติ ครอบคลุมประเด็นทางกฎหมายที่หลากหลาย ตั้งแต่ข้อพิพาทเรื่องทรัพย์สิน ไปจนถึงข้อกล่าวหาทางอาญา ระบบในการพิจารณาคดีก็คือ หากคดีความไม่สามารถแก้ไขโดยเซรูหรือศาลระดับชุมชนได้ ก็จะส่งต่อไปยังเคนเบตในบางคดียังถูกส่งต่อไปยังศาลหลวงที่เรียกว่าจัดจัดสำหรับคดีที่ร้ายแรงที่สุดหรือคดีที่เกี่ยวข้องกับการเมืองโดยเฉพาะ นักอียิปต์วิทยายานอัสมันได้กล่าวไว้ในหนังสือ The Mind of Egypt ของเขาว่าความยุติธรรมในอียิปต์โบราณหมายถึงชีวิตที่กลมกลืนกับโครงสร้างที่เชื่อมโยงกันซึ่งทำให้ชุมชนสามารถขับเคลื่อนต่อไปได้โดยผู้ที่มีหน้าที่ต้องรับผิดชอบรักษาความสมดุลไว้ให้ได้นั่นก็คือฟาโรห์หมายความว่าเพื่อที่จะรักษาหลักการของเทพี Ma'at ไว้ฟาโรห์จึงถือเป็นบุคคลที่มีอาวุโสที่สุดในลำดับชั้นทางกฎหมายทั้งยังมีอำนาจสูงสุดในการตรากฎหมายแก้ไขข้อพิพาทและแต่งตั้งเจ้าหน้าที่ให้มาปฏิบัติหน้าที่ต่างๆ 3. บันทึกว่าด้วยคดีลอบสังหารฟาโรห์ Ramesses III แม้จะยังไม่มีการค้นพบประมวลกฎหมายที่เป็นลายลักษณ์อักษรของอียิปต์โบราณแต่จากบันทึกทางประวัติศาสตร์ก็บ่งชี้อย่างชัดเจนว่าอาลักษณ์หรือผู้ที่ทำหน้าที่จดบันทึกมีบทบาทสำคัญต่อกระบวนการทางกฎหมายมากโดยครอบคลุมหน้าที่ในการให้ข้อมูลในชั้นศาลและการเขียนพินัยกรรมหรือสัญญาทางกฎหมายอื่นๆ ความสำคัญของอาลักษณ์ในการจดบันทึกเกี่ยวกับการพิจารณาคดีได้กลายมาเป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ชิ้นสำคัญแห่งยุคอียิปต์โบราณว่าโดยการลอบสังหารฟาโรห์ Ramesses III ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในแผนการสถาปนาเจ้าชาย Pentawere พระโอรสขึ้นครองบัลลังก์ Ramesses III ขึ้นปกครองดินแดนอียิปต์ในช่วงเวลาที่เกิดความไม่สงบครั้งใหญ่ในฐานะฟาโรห์องค์ที่2แห่งราชวงศ์ที่20ท่ามกลางความไม่สงบนี้ตีเยมเหสีองค์หนึ่งของ Ramesses กับเปเบกกาเมนเจ้าหน้าที่ระดับสูงในราชสำนักได้ร่วมกันวางแผนเพื่อสถาปนาเจ้าชาย Pentawere ขึ้นสู่อำนาจแต่ไม่สำเร็จ แม้ว่าฟาโรห์ Ramesses III จะถูกสังหารตามแผนแต่แผนการร้ายนี้ก็ถูกเปิดเผยนำไปสู่การพิจารณาคดีที่เกิดขึ้นตามมาและกลายเป็นคดีหนึ่งในประวัติศาสตร์อียิปต์โบราณที่มีการบันทึกรายละเอียดไว้เป็นอย่างดีในปาปิรุสบันทึกการพิจารณาคดีแห่ง Turin ระบุไว้ว่าในการพิจารณาคดีสำคัญครั้งนั้นฟาโรห์ Ramesses III ได้แต่งตั้งผู้พิพากษาจำนวนทั้งสิ้น15คนเพื่อตัดสินคดีความนี้ถึง5ครั้งและส่งผลให้มีการประหารชีวิตผู้กระทำความผิดไปถึง28คน 4. กฎหมายความเท่าเทียมทางเพศ เมื่อเทียบกับกฎหมายอื่นๆในโลกยุคโบราณระบบกฎหมายของอียิปต์ถือว่าโดดเด่นในเรื่องของการปฏิบัติต่อเพศชายและเพศหญิงอย่างเท่าเทียมโดยในศาลผู้หญิงถือว่าเท่าเทียมกับผู้ชายในทางกฎหมายสามารถซื้อขายและยกทรัพย์สินให้ผู้อื่นได้ ความเท่าเทียมกันทางกฎหมายนี้ยังคงดำเนินต่อไปภายใต้การปกครองของกรีกในยุคทอเลมีแต่หลังจากการสู้รบในยุทธการที่ Actium ประมาณ31ปีก่อนคริสตกาลอียิปต์ก็ตกอยู่ภายใต้การปกครองของจักรวรรดิโรมันที่เรียกว่าอียิปต์สมัยโรมันกฎหมายความเท่าเทียมดังกล่าวถูกยกเลิกไปนับแต่นั้นกฎหมายที่เทียบเคียงได้กับกฎหมายการเป็นเจ้าของทรัพย์สินอย่างเท่าเทียมกันของอียิปต์โบราณก็ไม่ปรากฏให้เห็นอีกเลยจนกระทั่งศตวรรษที่19ในยุโรปและอเมริกา นอกจากนี้ความเท่าเทียมกันทางเพศยังสะท้อนให้เห็นในกฎหมายการสมรสด้วย โดยผู้ชายและผู้หญิงสามารถเป็นเจ้าของทรัพย์สินร่วมกันได้ระหว่างการสมรส รวมถึงการขอหย่าร้างก็สามารถทำได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชาย แต่ก็มีข้อยกเว้นว่าฝ่ายชายต้องจ่ายค่าปรับสำหรับการหย่าร้าง แต่ผู้หญิงนั้นไม่ต้องจ่าย ส่วนกรณีที่นอกใจจนนำไปสู่การหย่าร้าง ฝ่ายที่ผิดจะต้องสละส่วนแบ่งทรัพย์สินที่ตนเป็นเจ้าของร่วมให้แก่อีกฝ่ายทันที แม้ว่ากฎหมายเหล่านี้ในอียิปต์โบราณจะค่อนข้างก้าวหน้าเมื่อเทียบกับอารยธรรมโบราณอื่นๆ แต่ในสังคมก็ยังคงมีช่องว่างขนาดใหญ่ในทางปฏิบัติต่อผู้ชายและผู้หญิงในสังคมอียิปต์โบราณ 5. บทบาทของนักบวชในระบบกฎหมาย ตลอดช่วงประวัติศาสตร์ของอียิปต์โบราณ นักบวชมีบทบาทเป็นผู้พิพากษาในชั้นศาล ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความสำคัญของศาสนาในระบบกฎหมายได้เป็นอย่างดี โดยในตำนานของอียิปต์โบราณจะเชื่อกันว่าเหล่าเทพเจ้าจะอาศัยอยู่ภายในวิหาร และเนื่องจากนักบวชถือว่าเป็นผู้ที่มีความสามารถในการสื่อสารกับเหล่าทวยเทพได้ จึงทำให้นักบวชมีอำนาจในการตัดสินคดีความไปโดยปริยาย ในยุคอาณาจักรใหม่ราว 1,550 ปีก่อนคริสตกาล นักบวชจะทำหน้าที่ถือรูปสักการะของเทพเจ้าในที่สาธารณะ และตัดสินคดีความด้วยการเคลื่อนไหวหรือชี้ไปที่คำตอบในเอกสาร ซึ่งนอกจากนักบวชแล้วก็จะมีโหรช่วยทำหน้าที่ตัดสินคดีความด้วยเช่นกัน หนึ่งในหลักฐานที่แสดงถึงความสำคัญของนักบวชในด้านกฎหมาย ปรากฏอยู่ในกระดาษปาปิรุสที่บันทึกการพิจารณาคดีในศตวรรษที่ 2 ก่อนคริสตกาล โดยบรรยายถึงนักบวช 3 คนที่ทำหน้าที่เป็นผู้พิพากษาในข้อพิพาทเรื่องที่ดิน และมีเจ้าหน้าที่ของราชสำนักเข้าร่วมการพิจารณาคดีด้วย ซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในยุคราชวงศ์ทอเลมี แสดงให้เห็นว่าแม้หลังจากอเล็กซานเดอร์มหาราชพิชิตอียิปต์ได้แล้ว กระบวนการพิจารณาคดีและประเพณีก่อนหน้าก็ยังคงดำรงอยู่ นักโบราณคดีสรุปความแตกต่างระหว่างกระบวนการพิจารณาคดีในอียิปต์โบราณกับกรีกโบราณเอาไว้ว่า การพิจารณาคดีโดยคณะลูกขุนของกรีกเน้นย้ำถึงความสำคัญของการปกครองแบบประชาธิปไตย ในขณะที่กระบวนการพิจารณาคดีของอียิปต์สะท้อนให้เห็นมุมมองที่ว่านักบวชคือผู้ที่สามารถเข้าถึงความจริงแท้ได้ 6. การปล้นสุสานท้าทายกฎหมายและความเชื่อโบราณ ข้อเท็จจริงที่น่าแปลกใจอย่างหนึ่งเกี่ยวกับอียิปต์โบราณก็คือในยุคราชวงศ์เริ่มแรกการปล้นสุสานเกิดขึ้นอย่างแพร่หลายและกลายเป็นปัญหาใหญ่สำหรับราชสำนักจนนำไปสู่การออกแบบภายในพีระมิดของฟาโรห์ Djoser ซึ่งเป็นพีระมิดแห่งแรกให้มีระบบป้องกันการถูกปล้น ในกระดาษปาปิรุสลีโอโปลแฮมเฮิร์สได้บันทึกคำสารภาพของช่างก่อสร้างผู้หนึ่งที่ถูกกล่าวหาว่าปล้นสุสานราว 1,110 ปีก่อนคริสตกาลและชี้ให้เห็นถึงปัญหาไว้อย่างชัดเจนผ่านปากคำของผู้กระทำความผิดว่ามีการจ่ายสินบนเพื่อหลีกเลี่ยงการลงโทษในขณะที่การปล้นสุสานก็ยังคงดำเนินไปอย่างต่อเนื่อง ตามความเชื่อโบราณชาวอียิปต์จำเป็นต้องดำเนินชีวิตตามหลักการของเทพี Ma'at เพื่อให้สามารถผ่านเข้าสู่โถงแห่งการพิพากษาในช่วงชีวิตหลังความตายได้ซึ่งนักประวัติศาสตร์บางคนเสนอความคิดเห็นว่าการปล้นสุสานที่เพิ่มมากขึ้นอาจเชื่อมโยงกับความเสื่อมศรัทธาทางศาสนาทั่วทั้งอียิปต์โบราณเนื่องจากมีผู้กระทำผิดกฎหมายที่บัญญัติขึ้นตามหลักการของเทพี Ma'at อย่างต่อเนื่องนั่นเอง